สวัสดีครับผม My Mate Nate นะครับแล้วนี่คือ
จรวดประทัด
สุดเท่ เรามาทำโปรเจกต์ด้วยกันคือเราจะสร้างและผลิต
จรวดประทัด
นะครับคือคือเดี๋ยวก่อนเราเริ่มถ้า
จรวด
นี้เราจะยิงได้ เราต้องการกำลังใจจากท่านผู้ชมฉะนั้นกระทืบไลค์อุปกรณ์ที่เราใช้มันง่ายมากคือหนึ่ง
กระดาษ เอ สี่ แล้วก็ประทัดสองลูกประทัดสองอันนะครับ
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องกระทืบมีรูใน
กระดาษ เอ สี่
โอเค อ่า ผมเอาอันนี้มา โอเค เพิ่มข้างๆเลยนะ หนึ่ง โอเคตรงกันข้าม ทั้งทั้งหมดเรามีรูตรงนี้แล้วสี่อันข้างๆแล้วขั้นตอนแรกคือ
พับจรวด
โอ้เรียบร้อยเอาอีกฝั่งหนึ่งมาเสียบตรงนี้ โอเค นี่แหละคุณมี
จรวดประทัด
เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะยิงเดี๋ยวลองยิงก่อนยังยิงก่อนเราเปิดแก๊สแต่ไม่ได้กด หนึ่งสองสาม อ่าได้ ตอนนี้เราอยู่ในห้องครัวเราเราปิดหน้าต่างทั้งหมดแล้วเราจะลองดูพร้อมไหมโอเค here we go แก๊สไปแล้ว